Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz nine channel. Let's go, let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม The Battle Cats นะครับ วันนี้เราจะมาเอาคืนนะ กับเจ้าบอสนะครับ ที่หอคอยสวรรค์ชั้น สี่สิบ นะครับ หลังจากที่เราวิวัฒน์แมวตัวหนึ่งได้นะ ก็คือแมวท่องเที่ยวนั่นเอง มารอบนี้ใช้แมวเศรษฐีแล้วก็แมวมือปืนซุ่มยิงเช่นเคยนะครับ ระหว่างนั้นเราก็ส่งแมวเคอริงไปกันกองทัพแมวเราไม่ให้เจ้าบอสอะนะ มันเข้ามาใกล้เรามากจนเกินไปนะครับ เรามาดูศักยภาพของเจ้าแมวตัวนี้กันดีกว่านะ ท่องเที่ยว ร่างสองมันก็ถึกพอสมควรนะ อ่ะ โดนโจมตีไปหนึ่งที สองที เฮ้ย มันถึกขึ้นนะ ดูดิ แล้วโจมตีไวขึ้นด้วยครับ อ่า โดนโจมตีประมาณ สามถึงสี่ ทีนะ ถึกขึ้นถึกขึ้น ถือว่าช่วยได้ในระดับหนึ่ง แต่มันจะเพียงพอต่อการชนะเจ้าบอสตัวนี้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ และรอบนี้ผมก็เอาแมวปลากระโดดเข้ามาในทีมด้วยนะ เอามาจัดการในตัวบินได้เนี่ยครับ เทวดาบินได้เนี่ย ถ้าโจมตีโดนอ่ะนะ มา ความรู้สึกของผมนะครับ ถ้าเราจะชนะเนี่ย ก็คือต้องผลักไอ้เจ้าหน้ากากตัวนี้ออกไปก่อนนะ หน้ากากโทเทมเนี่ย มันชื่ออะไรนะ อูลาล่า ไม่ใช่ <laughs> ชื่ออะไรลาล่า ทาร่าเหรอ เอาช่างมันเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวก็ได้รู้ชื่อครับ เพราะว่าเราต้องชนะมันไง ดูดิเห็นไหม รอบนี้รู้สึกว่าเราจะผลักมันมาได้ไกลกว่าที่คิดนะ แต่อย่าเพิ่งไว้วางใจครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราเล่นไปสักระยะ มันจะปล่อยทั้งหมาทั้งแมวทั้งไก่ เอ้ยไม่ใช่ มันจะปล่อยทั้งหมานะ ทั้งเทวดาตัวจ้อยแล้วก็ชายคนนั้นมาด้วยนะ เห็นไหม ด้วยความที่ผมไม่มีแมวสลามนะครับ ไม่มีแมวแก้ว ไม่มีแมวกระดองนะ กระดองเต่านะ แต่ว่าเราอยากชนะ เราก็ต้องมาหาวิธีในการพลิกแพลงเพื่อที่จะสู้กับเจ้านี่นะครับ แต่บังเอิญว่าเรามีแมวเคอริง อ่า มีแมวมือปืนซุ่มยิงนะครับ มีไซเบอร์พลัง แล้วก็เซตแมวอย่างที่เห็นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะรอดไหม คือถ้าไม่รอดคราวนี้ก็จบกันครับ พอกันที เราก็คงต้องปล่อยทิ้งไว้แล้วก็ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่แล้วล่ะนะครับ แต่ บอกตัวเองว่าพยายามเลี้ยงเงินไว้อย่าให้เงินมัน ไม่เพียงพอต่อการเรียกแมวนะ จากประสบการณ์ถ้าเรามีเงินพอที่จะเรียกแมวมาใช้ได้ในระยะประชิดอะไรแบบนี้ก็ยังโอเคครับ ยังพอจะต้านได้บ้างเห็นปะ กะจังหวะให้ดีๆ ถามว่าผมมีจังหวะในการปล่อยไหมไม่มี <laughs> เพราะว่าเป็นคนที่จังหวะคล่อมอยู่แล้วนะครับ ตัวที่มีปัญหา หนักมากๆก็คือไอ้ตัวเนี่ยครับ ไอ้ตัวบินเนี่ย โอเคตอนนี้เราได้มือปืนซุ่มยิง มาเสริมอีกหนึ่งตัวนะครับแต่จากครั้งที่แล้วที่เราเล่นมาทุกคนจำได้ไหม ทั้งเรามีมือแมวมือปืนซุ่มยิงสองตัวแล้วก็ไซเบอร์พลังสองตัวนะครับแต่มันก็สามารถหาย หรือตายได้ภายในตูมเดียวจากการโจมตีของเจ้าบอสตัวนี้ ดังนั้นตราบใดที่เรายังไม่ชนะครับอย่าเพิ่งดีใจ นะแต่ถ้าเรายังไม่ได้แพ้ก็อย่าอย่าเพิ่งท้อถอย แสดงว่าเราก็ยังมีโอกาสชนะอยู่ ผมว่าแมวเคอร์ลิงช่วยได้เยอะนะ แต่ที่ keyword ของผมเลยนะหมายถึงว่าตัวหลักของผมที่ใช้ในสู้ ที่ใช้ในการสู้ด่านนี้ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับแมวท่องเที่ยวหรือแมวพเนจรกับลูกแมวนั่นแหละ ว่าแต่รอบนี้ลูกแมวไปไหนวะ เอาลูกแมวไปเก็บอ๋อเห็นแล้วโผล่มาจากกล่อง <laughs> เห็นไหมมันช่วยหยุดเวลาครับแล้วก็มีความอึด เพิ่มขึ้นกว่าเลเวลสองนะหรือร่างสองนั่นแหละ เออชอบเรียกเป็นเลเวลทุกทีเลยมันก็นี่แหละ มันก็เริ่มเข้ามาใกล้อีกแล้วครับ เนี่ยถ้ามันเข้ามาใกล้แล้วก็มีมีโอกาสแพ้นะ ต้องพยายามอย่าให้มันอย่าให้พลังเปรี้ยของมันเนี่ยนะ มาโดนทั้งไซเบอร์พลังแล้วก็ แมวมือปืนซุ่มยิงของเรานะครับ และต้องระวังลูกกระจอกของมันด้วย ครั้งที่แล้วอ่ะผมสู้ไปจนบอสเหลือเลือดประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อ๋อคลิปที่แล้วมีมีคนถามผมอยู่ว่าเราจะดูเกจ พลังแมวได้ยังไงคำตอบก็คือดูไม่ได้นะในเกมแต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะไปดูอีกเว็บนะครับ ไปดูบนเว็บแทนซึ่งผมเคยดูเหมือนกันแหละแต่รู้สึกว่าดูไปผมก็จำไม่ได้อยู่ดีก็เลยอ่ะเล่นอย่างนี้เลยแล้วกัน ถ้ามันจะตายเดี๋ยวมันตายให้เราเห็นเอง แต่ให้เรารู้ว่าตัวนี้มันเลือดเยอะนะเลือดตัวนี้เลือดไม่เยอะอะไรแบบเนี้ยนะ มีแววชนะไหมทุกคน คือตอนเนี้ยมันลุ้นอย่างเดียวครับ เพราะว่าจากประสบการณ์ครั้งที่แล้วก็คือเราเกือบจะชนะเหมือนกันแต่ว่าเราก็แพ้อยู่ดี รอบนี้เราก็เลย ต้องใช้เซตนี้ คืออาจจะไม่ใช่เซตที่มัน perfect สมบูรณ์อะไรมากอะทุกคน แมวบางตัวหลายๆคนก็ไม่ได้ใส่มานะ คือแบบไม่ค่อยได้ใช้อะ อย่างแมวกวักแบบเนี้ยหลายคนอาจจะไม่ได้ใช้เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ แต่หลายๆครั้ง หลายๆคนอาจจะเห็นผมหยิบมาใช้บ่อยมาก เพราะผมรู้สึกแค่ว่าเงินมันเพิ่มไวดี <laughs> แต่จริงๆอาจจะขึ้นไม่เยอะหรอก แต่ว่ารู้สึก ผมแค่รู้สึกไง มันอาจจะไม่ได้ขึ้นปูดปาแต่นะ แต่มันเป็นคอมโบที่แบบเพิ่มเงินแค่นั้นเองอะ อาจจะขึ้นได้ไม่เยอะ แต่เพื่อความอุ่นใจครับ อารมณ์ประมาณพกพระมาสู้ด้วยอะ แขวน แขวนพระเครื่องมาสู้อะไรประมาณนั้นนะนะ ก็เดี๋ยวจบคลิปนี้แล้วนะครับ อาจจะมีคลิปตอนสี่ทุ่มอีกคลิปหนึ่งนะทุกคน นะ เพราะว่าตอนกลางวันผมไม่ได้ลงนะครับ กลางวันไม่ได้อยู่บ้านทุกคนนะ กลางวันไปเที่ยวมา <laughs> ไปเที่ยวในตัวเมืองมาครับ วันหยุดทั้งทีก็เลยเออขอไปเที่ยว เป็นเปิดหูเปิดตากันหน่อย ก็เลยได้ไข้หวัดมาเป็นเพื่อนเลยรอบนี้ เสียงแหบเสียงแห้งกันเลยทีเดียว ทุกคนคิดว่าจะชนะไหมอะ เนี่ยแต่เห็นไหม มันถึกจริงนะ แมวนักท่องเที่ยวอะ ถ้าเทียบกับ ร่างสองที่เราเคยมีนะ พอมาเป็นร่างสามเนี่ย จากการที่ผมไปเล่นด่าน ยิ่งฝันลึกขึ้นอะไรสักอย่างเนี่ยนะ รู้สึกว่าแมวมันถึกขึ้นจริง ถ้าจบด่านนี้ไปแล้วก็ อ่ะ ผมอาจจะไปเล่นด่าน เอ่อ พระเจ้าแมวสามต่อนะ แต่ว่าด่านอื่นที่เคยทำคลิปไว้เดี๋ยวจะเอาทยอยมาลงเรื่อยๆนะครับ ใครชอบก็เช่นเคยนะ อย่า อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะ ขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่ด้วยกันเรื่อยๆนะครับ จนกว่าผมจะ ชนะเกมนี้ได้ เดี๋ยวมันก็มีด่านใหม่มาเรื่อยๆนั่นแหละ แต่เราก็คงจะทำต่อไปเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะครับ โอเค เฮ้ย ปราบบอสได้แล้วทุกคน ยินดีกับผมหน่อยเย่ตบมือ โอ้ย และแล้วความพยายามก็เป็นผลนะครับ ว่าแต่มันมีด่าน สี่สิบเอ็ด ต่อไหมเนี่ย คือด่านต่อไปมันก็จะมีดอกแมวเก่งขึ้นเรื่อยๆอะ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าผมจะชนะหรือเปล่านะ แต่รู้สึกว่ามันก็จะ ยากขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละ มีใครจะสปอยไหมครับว่า สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบ มีตัวอะไรบ้าง สปอยมาเป็นข้อๆได้เลยนะครับ เหมือนกับครั้งที่แล้วที่คุณน้องพอตที่พอตนะ ได้สปอยไว้ให้นะครับ อ่า เอา สี่สิบเอ็ด เล่นไม่ได้เหรอ แว้เล่นไม่ได้ เล่นไม่ได้ไม่เป็นไร เฮ้ยแต่เขาว่ามันมีด่านใหม่โผล่มาใช่ไหมถ้าเราชนะด่านนี้ ที่เรียกว่าหอคอยนรกใช่ไหมครับ มันน่าจะยากขึ้นป่ะ แล้วของมันแจกเยอะไหมอะ ถ้ามันแจกเยอะก็น่าเล่นอยู่นะ ได้เหรียญอะไรมาด้วย อ๋อ นี่ครับ ชนะชั้นสี่สิบ ภารกิจสำเร็จ รับแมวตัวใหม่ ยูลาล่า อ๋อ ไปอ่านอะไร อูทาร่า ยูลาล่านะครับ มันเก่งไหมอะ ขอดูหน่อยสิ แมวพิเศษนะครับ ขอดูหน่อย อยู่ไหนอะ นี่ เก้าพันแปด เอา เอ็กซ์ พี เฉยๆใช่ไหม กล้ามที่ฝึกก็ไม่ใช่สิ ต้องไปดูในเมนูคู่มือแมวนะครับ เป็นแมวพิเศษ เฮ้ย แต่อย่างน้อยเราก็ยังชนะด่านนี้นะทุกคนนะ จากที่เราแบบพยายามมาตั้งนาน แล้วเราก็ผ่านพ้นมันมาได้ด้วยดีนะครับ กับแมวตัวนี้ก็คือแมว แมวอุลาล่าสวมหน้ากากนะครับ โจมตีพื้นที่ระยะไกล มันไกลจริงหรือเปล่า
โกหกไม่เนียนไปเรียนมาใหม่ใครที่เชื่อไป ก็อาจจะต้องคิดใหม่นะ โกหกไม่เนียนไปเรียนอีกรอบซะถ้าจะโกหกต้องทำให้มันเนียนหน่อย